ถือว่าประสบความสำเร็จมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าคือจากสถิติโลกหรือว่า ในเรื่องของทีมเนี่ยถ้าเกิดเทียบกันแล้วเนี่ยเราเป็นรองทุกทีม แล้วก็พวกเราตั้งความหวังไว้ว่าอยากจะทำผลงานให้ดีกว่าครั้งที่แล้วที่ได้เข้าร่วม ก็สามารถทำได้แล้วก็สามารถชนะทีมยักษ์ใหญ่อย่างรัสเซีย ซึ่งเราไม่เคยเอาชนะเขาได้เลย ก็เคยแค่เกือบจะชนะที่ไทยเมื่อครั้งล่าสุดที่เจอกับเขาครั้งนี้ทำได้ทุกคนก็รู้สึกดีใจ แล้วก็ สร้าง ความเสียอารมณ์ให้กับทีมรัสเซียค่อนข้างเยอะ ก็ค่ะเดี๋ยวจะกลับอาเซอร์ไบจันกันไปแข่งซุปเปอร์ลีกให้กับอาเซอร์ไบจันก่อน แล้วก็ถึงจะตีกลับมาแข่งซีเกมให้ไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็น่าจะเดินทางวันที่ 20 นี้ค่ะ ไปที่อาเซอร์ไบจันแล้วก็เสร็จจากที่อาเซอร์ไบจันก็คงต้องรีบ บินกลับมาเพื่อที่จะไปเตรียมตัวแข่งซีเกมค่ะ
คือเราไปแข่งเนี้ย5แมตช์แรกๆเรายังไม่ค่อยดีคงยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทาง แต่ว่าทีมเราก็พัฒนาขึ้นมาแล้วก็ปรับตัวเล่นดีขึ้นมาเรื่อยๆ จนย้ายมาที่โตเกียวนะหนอมคิดว่าทีมมันก็เริ่มแบบ เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วก็สามารถสู้กับคู่แข่งได้อย่างสนุกได้อย่างสูสีอะค่ะ รางวัล คือไม่คิดว่าจะได้เหมือนกัน เพราะว่า ดูจากคะแนนดูจาก ตัวแล้วส่วนใหญ่ best block คือผู้เล่นยุโรปเขาก็จะได้กันอะไรเงี้ยแล้วพอแข่งเสร็จ ทาง organize เขามาตามไปก็งงว่าอ้าวได้ด้วยเหรออะไรคือเราไม่ได้เช็คคะแนนเลยอะค่ะ ก็ดีใจค่ะ คือรู้สึกภูมิใจ กับตัวเองเหมือนกันที่เล่นตำแหน่งนี้แล้วก็ได้ best อันเนี้ยค่ะ